สรุปเขาใส่ perk ปะ มาแล้ว ไหนปะนี่ไงอิ่มเอมอุ้ยน้องอิ่มเอมขี้โกง ได้อะไรครับอุ้ยเล่นแถบครับเอ่อถือสามอันนะกับวางเองครับ บ้านด่านอะไรวะเนี่ยด่านลอตเทนฟิลครับลอตเทนฟิลและนี่เนี่ยอันนี้ก้าครับไม่มี perk นะครับก้าไม่มี perk นะครับไม่ขี้โกงนะครับเอ่อปาเต้ก็ไม่มี perk เหมือนกันครับไม่ได้ขี้โกงเหมือนกันครับ อันนี้อันนี้อันนี้ใครนะ น้องพีใช่ไหมนี่น้องพีปะใช่ใช่ใช่น้องพีแอบขอบ map ทำอะไรอะ นี่ครับคนขี้โกงอยู่นี่ครับ <laughs> พี่เอ <laughs> พี่เอมี perk คนเดียว <laughs> แล้วปั่นแล้วอะปั่นแล้วอะเดินไล่ครับหาครับหาครับวัดป่าครับวัดป่าเดินหาครับเหมือนจะเจอหรือเปล่าอยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าสามคนครับอยู่ข้างหน้าสามคนครับแล้วเจอคนขี้โกงหรือเปล่าครับเข้าไปที่หลังครับปาเต้จะจุกเองครับอุ้ยตัวนั้นเขาวางแถบไปแล้วด้วยครับยังไงครับดูมองปาเต้ครับจูครับกลับ